คุณปู่ออกมาแล้วครับผม คุณปู่มาแล้วโอ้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 
สวัสดีค่ะอยู่กับอาเซสามมัน
โอ้โหมาใหญ่เลยครับคุณปู่ครับ
วันนี้มาแวะหาคุณปู่คิดถึงคุณปู่ค่ะ ที่กัดเราก็คือบ้านหนองใหญ่ค่ะ
สับโดดเลยคุณปู่สับโดด ออกไปแล้วครับ คุณปู่ของทางด้านเสียเจ เสียเจหนุ่มรูปหล่อครับ เนี่ยเจครับเมื่อกี้เห็นผมลงรถนึกว่า นายช่างของอบต.น้องใหญ่มายิงระดับครับรีบวิ่งมาหาเลย โอ้โห เจ๊บอกตกใจหมดเลยนึกว่านายช่างมา ที่ไหนได้ครับตี๋เล็กสายมันมาครับ เจ๊กลับไปแล้ว เสียเจก็ออกไปหกล้อยังไม่มีเลยครับ เสียเจคันเดียวแล้วนี่ รอหกล้อมาก่อน เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆครับไปดู รถขุดใกล้ๆฮิโดแม็กรอนานเลยครับรถขุด หกล้อกลับบ้านหมดละมั้ง เพราะว่า ฝนตกครับ เจ๊บอกฝนตกปกติวิ่งกันสิบกว่าคันครับ แต่วันนี้ ยังไม่มีมาเลย มีแต่เสียเจออกไปแล้วก็ ล็อกกี้เดก้าสองคันออกไป เท่านั้นเองครับ นี่เจ้าฮิโดแม็ก เอช เอ็ม เค สองสองศูนย์ แอล ซี ขีดสอง อยู่ ตรงนี้คันเดียวครับ รอนานเลย บ่อดินนี่ถ้าจะมันเลยครับดูสิครับ ร่องรอยของฝนตก รอนิ่งสงบ สงบนิ่งครับ บรรยากาศก็ดีด้วยวันนี้ บรรยากาศแจ่มใสเลย นี่ทางวิ่ง หกล้อยังไม่มากัน เอา เท่านี้ก่อนครับผม เอายังไงเดี๋ยวจะ ไปต่อก่อนละ เจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวจะมาใหม่บอนี้